เพื่อนๆครับ ทุเรียนต้นนี้ ผมปลูกมาได้เจ็ดเดือนแล้วครับเพื่อนๆ ปลูกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับเพื่อนๆ ครบเจ็ดเดือนพอดีครับ วันนี้ผมเข้ามาแต่งโคนทุเรียนครับเพื่อนๆ ความสำคัญของการ ปลูกทุเรียนเนี่ย ผมบอกเพื่อนๆได้เลยนะครับว่า สิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากการ ปลูกขั้นตอนการปลูก วิธีการปลูก ถัดต่อจากนั้นมานี่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับเพื่อนๆก็คือ การดูแลรักษามันนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูแลรักษาทุเรียน โดย ใช้เงิน เป็นตัวทำงาน เพื่อนๆจะไม่ค่อยเหนื่อยครับ อยากทำอะไร อยากดูแลรักษามันอย่างไร ก็จ้าง เพื่อนๆก็จะไม่เหนื่อยครับ แต่เพื่อนๆก็จะเสียเสียเงินครับ เออ แต่ถ้าเพื่อนๆ ปลูกเอง ดูแลรักษาทุเรียนด้วยตัวเอง ลงมือทำด้วยตัวเอง เพื่อนๆจะรู้เลยครับว่า การปลูกและการดูแลรักษาทุเรียนเนี่ย ยากเย็นแสนเข็ญเลยครับเพื่อนๆ กว่าจะให้มันโตขึ้นมาได้ ทีละฟุต ทีละสิบเซนยี่สิบเซน ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆท่านใดคิดว่า การปลูกทุเรียน เป็นเรื่องง่าย ผมบอกได้เลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ครับ <laughs> เพื่อนๆคิดใหม่ได้เลยครับ แค่การดูแลรักษาทุเรียน สี่ต้นที่ผมปลูกไว้ ที่สวนสบายๆ ที่ปลูกใหม่ เพิ่มเติมขึ้นมา ดูแลรักษาด้วยตัวเองเนี่ยยังยากเลยครับเพื่อนๆ สำหรับผมนะครับ <laughs> ยากครับเพราะลงมือทำด้วยตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดของที่สุดยิ่งกว่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆปลูกทุเรียน แล้วเพื่อนๆไม่ได้รักมันจริงเนี่ยอย่าหวังเลยครับว่าทุเรียนจะโต ดีไม่ดีปลูกปุ๊บก็ตายปลูกปุ๊บก็ตาย มันต้องอาศัยความรักความชอบด้วยนะครับทุเรียนถึงจะโตครับ ผมเฝ้า มาคอยดูมัน มาคอยรดน้ำมาคอยใส่ปุ๋ยมาคอยตัดแต่ง ทรงพุ่ม ถางหญ้า ดูแลโคนทุเรียน ไม่ให้ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ต้นหญ้า เพื่อให้ทุเรียนมันโต ถ้าเราปลูก และก็ดูแลรักษามันด้วยความรักใคร่มันนะครับด้วยความชอบนะครับเพื่อนๆทุเรียนถึงจะโตครับเพื่อนๆไม่ตาย แต่ถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วทิ้งขว้างมันไม่เอาใจใส่ดูแลรักษามัน ยังไงก็ตายครับเพื่อนๆ ผมเคยแล้ว <laughs> ปลูกแล้วก็ทิ้งมันไปครับไม่เหลือแม้แต่ต้นเดียว <laughs> ถึงแม้จะชอบจะรักมันแต่พอไม่มีเวลามาดูมันเนี่ยมันก็ตายครับ ทุเรียนนี่เป็นพืชที่แปลกนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ย มันชอบอยู่ในที่โล่งครับ เถาวัลย์ หญ้า ถ้าขึ้นปกคลุมจนถึงยอดทุเรียนนะครับ จะทำให้ใบทุเรียนร่วง ยอดเน่า และก็ตายครับ โดยเฉพาะเถาวัลย์นะครับ ถ้าขึ้นมาเกี่ยวพันทุเรียนทั่วต้นเนี่ย แป๊บเดียวครับ ทุเรียนก็จะตายไปครับ แปลกทีเดียว ทุเรียนเนี่ย มันจะมีหญ้าหรือว่าเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นการ ดูแลโคนทุเรียนนะครับเพื่อนๆ ให้ ตัดหญ้าโคนทุเรียนเนี่ย ให้ต่ำที่สุดนะครับ เอาให้เกลี้ยงเท่าไหร่ยิ่งดีครับเพื่อนๆ หญ้าบริเวณโคนทุเรียนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆใช้วิธีการตัดนะครับ ตัดให้เรียบเลยครับ อย่าให้เหลือครับ ต่ำติดดินเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ตัดหญ้าใต้โคนต้นทุเรียนเนี่ย แต่ถ้าเพื่อนๆใช้วิธีแบบผมนะครับ ซึ่งบางแปลงผมก็ใช้วิธีตัดนะครับ ใช้เคียวเกี่ยวข้าวตัด หญ้ารอบโคนทุเรียน บางแปลงบางต้นนะครับ ผมก็ใช้จอบครับ ถางหญ้าออกไปเลยครับ แต่ต้องเป็นบริเวณที่ ห่างจากทรงพุ่มทุเรียนนะครับเพื่อนๆ เราจึงใช้จอบถางหญ้าออกไปได้นะครับ นี่ครับ ส่วนที่ใกล้ๆทรงพุ่ม เราจึงใช้วิธีการ ตัดนะครับ ใช้เคียวตัดทิ้งไปหรือ ถ้ามันเป็นต้นหญ้าประเภทที่ ถอนได้ง่ายนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ถอนไปเลยครับ อย่างทุเรียนต้นนี้เนี่ย รอบๆที่เลยห่างจากทรงพุ่มนะครับ ผมใช้จอบถางหญ้าไปหมดแล้วครับ นี่ครับ เหลือบริเวณโคนที่เดียวนะครับ ผมก็จะ ใช้วิธีการถอนครับ ถอนเบาๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าถอนรุนแรงเนี่ยรากทุเรียน มันจะหลุดออกมาด้วยครับ <laughs> นี่ครับถอนก็ถอนแบบนี้ถอนง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับถอนแบบนี้ครับ ค่อยๆขยับเออขยับนิดเดียวนะครับ อ่าขยับนิดเดียวแบบนี้ครับ ก็หลุดออกมาครับ ทิ้งไป ถอนครับนี่นี่ขยับนิดเดียวครับ พอให้รากมันขาดครับ ไม่ต้องถอนดินติดขึ้นมาด้วยนะครับ ถอนแบบให้ราก ให้รากมันขาด <laughs> ถอนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ถอนแบบ นี่ เอารากมันพอขาดก็ดึงมาเลยครับ นี่ครับ เพื่อไม่ให้รากทุเรียนมันหลุดออกมาด้วยนะครับ แต่ถึงแม้รากทุเรียนจะหลุดออกมาบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ รากทุเรียนนี่มันเก่ง <laughs> มันแตกไวครับ แตกใหม่ออกมาไวมากเลยครับ รากทุเรียนเนี่ย นี่ ถอน ให้หมด นี่ครับ อืม ถอนออกมาก็เอาไปทิ้งนะครับ เออ จริงๆเอาคลุมไว้ใต้โคนมันก็ได้นะครับ แต่ว่าพอดีผมใช้ ผมใช้ฟาง ใช้ฟางครับ ฟางข้ามปี คลุมไปแล้วครับเพื่อนๆ ก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้หญ้าที่เราตัดหรือที่เราถอนคลุมไว้อีกนะครับ เดี๋ยวถอนให้หมดเลยครับ เหลืออีกด้านหนึ่งเพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับ เผื่อมีตะเข็บตะขาบ <laughs> อยู่ใต้โคนทุเรียน เออ เดี๋ยวจะไปถอนเอา โดนตะขาบกัดมือยุ่งอีก <laughs> อืม ดูโคนทุเรียนครับเพื่อนๆ <laughs> ใหญ่โตแล้วครับ กำลังแตกยอดใหม่ออกมาหนึ่งชุดครับเพื่อนๆ ครบเจ็ดเดือนแล้วครับ แล้วก็นำเมล็ดทุเรียนนะครับ มาปลูกไว้ด้วยครับเพื่อนๆ นี่ <laughs> กำลังแตกออกมา อ่ะ ต้นนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นขั้นตอนดูแลรักษาทุเรียนเนี่ยเป็น ขั้นตอนกระบวนการที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ ปลูกง่ายครับ <laughs> ขุดหลุมแล้วก็ปลูกฝัง <laughs> แต่ถัดจากนั้นต่อมาจนกว่ามันจะให้ผลผลิตเนี่ย อีก สามสี่ ปี ห้า ปี เพื่อนๆครับ กระบวนการดูแลรักษาเนี่ย ยากและก็สำคัญมากเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับเพื่อนๆ ไปเลยครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับ อู้ <laughs> ปลูกพร้อมกันครับเพื่อนๆ ปลูกในช่วงหน้าแล้งด้วย รอบๆโคน นอกเหนือทรงพุ่ม ผมก็ตัด ใช้จอบ ถางหญ้าไปหมดแล้วครับ เหลือบริเวณโคนมันนะครับ แม้แต่หญ้าประเภทนี้เนี่ย ถอนเนี่ยคงจะยากครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องใช้กรรไกรครับมาตัดออกไป โอ้ นี่ต้นทุเรียนครับที่ปลูกจากเมล็ด กำลังโตครับ เอาไว้เสริมราก เดี๋ยวต้นนี้ใช้กรรไกรดีกว่าครับ แต่คงไม่ถ่ายเพื่อนๆชมนะครับ สวยทีเดียวครับต้นนี้เนี่ย ลองถอนดูดีกว่า <laughs> กรรไกรลืมออกมา <laughs> เพิ่งนึกขึ้นได้ครับ กรรไกรลืมออกมา โอ้ เออ ก็ถอนง่ายอยู่ครับ ไม่ลำบากเท่าไหร่ครับ จัดเลยครับ <laughs> เออ ไม่ต้องถอนหมดก็ได้ครับ พอบางๆ ไม่ให้มันไปรบกวนทุเรียน มากมายเกินไปครับเพื่อนๆ เอาบางส่วนออกก็ได้ครับ อู้ แดดมา ร้อนทีเดียวครับ <laughs> นี่ครับ ถอนออกไปเลย ถอนเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ นี่เป็นต้นทุเรียนที่นำเมล็ดมาปลูกไว้ใต้โคนต้นทุเรียนพันหมอนทองนะครับ ห่างจากโคนประมาณ ยี่สิบ เซนครับเพื่อนๆ เอาไว้เสริมรากครับ <laughs> ครบเจ็ดเดือนแล้วครับ ทุเรียนของสวนสบายๆที่ปลูกเพิ่ม ปลูกเพิ่มในช่วงหน้าแล้งครับเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกสองต้นที่เหลือนะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันครับเพื่อนๆสวยงามเลยครับ สำคัญนะครับเพื่อนๆ การดูแลรักษาทุเรียน จะรอดหรือตายเนี่ย จุดสำคัญนอกเหนือจากวิธีการปลูกแล้วนะครับ การดูแลรักษาครับเพื่อนๆ สำคัญทีเดียวครับเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สวนสบายสบายด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ